พี่โฟกสอนวิธีปาหน่อยฮะ
ครับผมการที่เราจะปากระป๋องเนี่ย เราต้องไปเซเว่นนะ
ครับผม
แล้วก็ไปบอกเขา
ว่า
พี่ขอปลาป๋องหน่อย
<laughs>
เขาจะเอามาให้กระป๋องหนึ่ง
โอเคไหนมีกี่ลูกฮะ
มี3ลูก
3ลูกกับกระป๋อง10 ใบ
ไม่ใช่เกินอ๋อ10 ใบ
คิดว่าลูกแรกเอา
เราลูกแรกเนี่ยเราต้องปาให้ไม่โดนก่อน
เพื่อ
หลอกกระป๋อง
สักที
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ใช่ต้องหลอกกระป๋องก่อน
ไม่โดนเลยเหรอ
ก็ลองดูว่าโดนหรือเปล่า
มึงพูดเองนะ
เอาสิอ่ะหนึ่ง
มาครับลูกแรก
สอง
เรียบร้อยโอ้โห
เป็นไง
โอ้โหไปหมดแล้วเหลือ4ป๋องไม่ล้ม
โอ้โห
เอาไงโฟก มึงอ่ะปลา3ใบเนี่ยลูกเดียวให้จบแล้วลูกสุดท้ายป๋องเดียวจบเลย ทำได้หรือ
สบายสบาย
สบายนะ
ลูกที่สอง
มา โทษ
ลูกที่สองเนี่ย
มา
ลูกที่สองเนี่ยยกขึ้นก่อน
ยกขึ้นแล้ว
ฟังก่อนฟัง
ฟังเสียงว่า
ว่าเอาหรือยัง
เอาหรือยัง
เอาสักทีเถอะ
เอายัง เอา
เอา
บอกเอาแล้ว
แล้วเอาเฮ้ยลบไอ้แชมป์ลบ
เอา เอา
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาเอาเอาดิเอาดิ
มาแล้ว มาแล้วไปแล้ว
ไป
เอ้ยเอ้ย เอาเว้ยเหลือ2ใบเว้ย
มา
เดี๋ยว พูดเดี๋ยวแทนมึงจังเลยเนี่ย
สักทีอะเพื่อน
ลูกสุดท้าย
ลูกสุดท้ายเดี๋ยวแป๊บนึงเหลือกี่ป๋อง
สองกระป๋องเท่านั้น
2กระป๋อง เหลือกี่ลูกนะ
ลูกเดียว
สู้ๆแล้วกันเพื่อน
ก่อนที่จะทำนะ
ทำไมก่อน
หยิบส้มก่อนหาส้ม
จิบต้มต้ม
ได้ส้มแล้ว
ได้ต้มแล้วไงต่อ
เอามาถู
ถูโอเคถู
มาแล้ว
กินเป็นไงบ้างกินเป็นไงบ้าง
กลิ่นส้ม ผมไม่เป็นกลิ่นกล้วยอ่ะ
ลีลาย
เอาวะนะ
สักที
เอายังเอาแล้วบอก
โอ้ยสัตว์เอ้ยยากยิ่งหาย ครั้งแรกกูเหลือ3 อันกูก็เก่งแล้ว ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรเลย
มา เฮ้ยอย่านับดิพี่ใจเย็นพี่
แล้วใครโดนมึงก็หลอก
อย่างนะต้องมาเองต้องมาเอง เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยกูเมื่อยแล้วเร็ว
ดูสภาพด้วยไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้มันเด้งปลาตั้งนาน ไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ย
เหลือกี่ป๋อง หมดเหลือ2ป๋องฟอกเหตุผลที่ผิดพลาด
ผมว่าแล้วผมลืมอะไร
ลืมแล้วฮะ
ผมลืมไหว้ ผมว่าแล้ว ผม
จบยัง
จบยังมึงอะ
จบคลิปยัง
จบแล้วจบไป